คืนสู่ธรรมชาติ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าคือแหล่งเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์สัตว์ป่าหายากและก็ใกล้จะสูญพันธุ์ นอกจากนั้นยังเป็นสถานีวิจัยและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่า นี่คืออีกหนึ่งผลงานที่อยากให้ทุกคนได้ดูครับ เป็นการปล่อยไก่ป่า ไก่ฟ้าพญาลอ นกแก๊กคืนสู่ระบบธรรมชาติ ของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกล่ำบนจังหวัดสระแก้วครับ สัตว์ป่าเหล่านี้เป็นความสำเร็จที่เกิดจากการเพาะพันธุ์ทั้งหมด เป็นสัตว์ป่าในพื้นที่ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ ให้เขาเนี่ยกลับคืนสู่ระบบธรรมชาติ อยากจะบอกทุกคนครับ ถ้าเราช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่อง แล้วก็ช่วยดูแลกัน สัตว์ป่าเหล่านี้ก็จะเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆครับ ที่จะทำให้ธรรมชาติในอดีตที่เคยหายไปกลับคืนมา พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ